Microsoft ClipChamp Unknown Unknown วิดีโอไม่มีชื่อ Document
ครับผมเปิดมาจั่วหัวก็ทราบกันเลยว่าเป็น Microsoft ClipChamp นะครับ ไม่ได้มาแนะนำไม่ได้มาสอนอะไรเพียงแค่บริการหมอคอม 1414 Plus จะมาอัปเดตข่าวสาร หลังจากที่ประมาณ 5 เดือนที่แล้ว 6 เดือนแล้ว เราได้อัปเดตข่าวสารว่า Microsoft ClipChamp เนี่ยสามารถที่จะแปลงข้อความเป็นเสียงพูด และเพิ่มเป็น 55 เสียงที่ออกเสียงภาษาไทยได้ ก็คือมี 3 เสียงที่เป็นไทยแท้ แล้วก็ Multi Language นะครับผมที่สามารถที่จะพูดไทยได้ แต่ปัจจุบันครับตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ที่ Microsoft ClipChamp นะครับบน Microsoft Windows 11 ผมใช้ NVDA ร่วมกับ PP ตาทิปก็มาสร้างวิดีโอใหม่ แล้วก็มาที่เมนูบันทึกและสร้าง และมาอยู่ที่เมนูเสียงแล้วตอนนี้
หลายภาษากล่าวพิงแอดดาโมพิลิงกัวร่าเริงร้อน อ่อนโยน เป็นมิตร not selected 1 of 58
นี่แหละครับผมได้ยินแล้วใช่ไหมครับผม ปัจจุบันวันนี้ 7 พฤษภาคม 2568 เพิ่มเป็น 58 เสียงครับผม เสียงสุดท้ายก็คือ
ไทยวงเล็บเปิดไทยวงเล็บปิดกล่าวพิงเพรมวาดีวงเล็บเปิดเปรมวาดีวงเล็บปิด not selected 58 of 58
ก็มีทั้งหมด 58 ก็เป็นวดีอัชรานิวัฒน์ก็เป็น 3 เสียงสุดท้าย แต่ว่าเสียงอะไรเพิ่มมาเนี่ยผมโอ้โหไม่แน่ใจจริงๆ อย่างเช่นเนี่ย
หลายภาษาแดโมพิลิง
เราสามารถ home เมื่อเปิด collapse ตัวนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ collapse เนาะ
แอดดาแดโมพิลิงกัวตัวอย่างร้อน
เนี่ย
น่าสนใจ
คือเขาก็จะมีบอกนะครับว่าแต่ละเสียงเนี่ยจะมีอารมณ์แบบไหน
ซีโอโมพิลิงกัวร่าเริงร้อน
เนี่ย
อ่อนโยน
อันเนี้ย
ร่าเริง เป็นมิตร
ร่าเริงร้อนเป็นมิตร
ลอยเทอร์โบโมพิลิงกัวเนกประสงค์ not selected 4 of 58
อเนกประสงค์เนี่ยอย่างเงี้ยเป็นต้น ซึ่งตอนนี้มีทั้งหมด 58 เสียงวิธีการใช้งานเหมือนกับสื่อตอนนั้นเลย ผมเลยมาแค่ชี้เป้าว่ามันเพิ่มเสียงอย่างเช่นถ้าเราต้องการฟังเสียงนี้ enter ปุ๊บแท็บมา
เสียงคอมโบฟังเสียงนี้
ฟังเสียงนี้ space bar
Unavailable
ปุ๊บ มายัง โอ้โห
เลือกจากเสียงที่หลากหลายเพื่อช่วยให้คุณสร้างเรื่องราวที่ควรค่าแก่การแชร์
อ่ะก็มาอัปเดตข่าวสารสั้นๆนะครับ ใครที่ห่างหายจาก Microsoft ClipChamp ไปนาน ตอนนี้เพิ่มมาเป็น 58 เสียงแล้วกัน แต่ 3 เสียงใหม่ ผมเองนับไม่ถูกเลยว่าเพิ่ม 3 เสียงใหม่ที่มันเป็น Multi Language เสียงไหนมา แต่เอาว่ามันอัปเดตมาแล้วมาชี้เป้าว่าสิ่งใหม่ๆที่เพิ่มขึ้นในเดือนพฤษภาคม แต่เสียงไหนใครรู้บ้างเขียนใต้คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ หรือโทรมาบอกหน่อยเพราะผมเองจำไม่ได้จริงๆว่า 55 เสียงเดิมมีอะไรบ้าง เพิ่ม 3 เสียงใหม่ เสียงไหนบ้าง ไปละบริการหมอคอม 1414 พัทชี้เป้ากันครับ 58 เสียงแล้วใน Microsoft ClipChamp